5 เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนจะมีความรักดีๆนะครับ คนเราเนี่ยนะพอจะมีความรักแล้วบางทีเป็นหลงอยู่ในอารมณ์ตัวเองจนเกินเหตุ แต่บางทีเนี่ยลองมาดู 5 เรื่องนี้ก่อนในตำราเขาว่าไว้ ข้อที่ 1 ก่อนจะมีความรักเขาบอกให้คุณ give up fantasy ก่อน fantasy คืออะไร บางคนนี่ list มานะ ต้องหล่อ ต้องรวย ต้องสูงเกิน 185 ต้องจบปริญญาโทนะก็ต้องรักเราจริง ต้องไม่มีเกิดมาต้องไม่เคยมีเซ็กกับใครมาก่อน อยู่กับเราแล้วก็จะไม่มีเซ็กกับใครอีกเลยอะไรแบบนี้นะฮะไอ้พวกนี้บางทีรวมกันหมดแล้วที่คุณต้องการนะมันไม่มีจริงในโลกนี้นะครับมันเป็นแฟนตาซีเฉยๆ ดังนั้นไอ้พวกแฟนตาซีที่ดูหนังมากบางทีคุณอาจจะต้องยอมมันไปก่อน มันเป็นแค่ความฝันนะครับแล้วลองมาดูว่าของจริงที่มันสามารถจะเอาเข้ามาในชีวิตของเราได้บางทีนะครับสเปคเนี่ยมันคืออะไร ไม่งั้นไปตั้งสเปคไว้สูงเกินที่มันไม่มีจริงในโลกนี้ บางคนเขาเรียกว่าไปหายูนิคอร์นนะครับพวกม้ามีเขามันไม่มีจริง ข้อที่2ครับเขาใช้คำว่า learn how to speak up นะครับคิดจะมีความรักต้องหัดเขาเรียกว่า speak up ความต้องการของตัวเองไปด้วย ตรงนี้มันมีเส้นบางๆอยู่ ระหว่างเขาเรียกว่าคนที่ไม่กล้าพูดกับคนที่พูดมากเห็นแก่ตัว speak up เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากได้อะไรแล้วเขาต้องให้เราทุกอย่างนะครับแต่มันเป็นการที่แบบว่าเขาเรียกว่าคนเราต้องมี boundary หรือมีเส้น ถ้าเกิดคนนั้นทำอะไรที่มันล้ำเส้นเราที่เรารับไม่ได้จริงๆเกินไป เราต้องกล้าพูดกล้าบอกกล้าคุย เพราะว่าอย่าไปคิดว่าแบบรักๆแล้วก็อยู่ไปก่อนรักๆทนๆไปก่อนนะคุณจะถูกเขาเรียกว่าเหยียบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้อที่ 3 เขาใช้คำว่าต้องหัด flirting ให้เป็น ในสมัยนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วรอเจ้าชายขี่ม้าขาวมากดออดหน้าบ้านฝันไม่มีทางนะครับเราอาจจะต้องหัด flirt นะครับ flirt เนี่ยคืออะไรมันไม่ใช่การแรดนะฮะมันไม่ใช่การไม่อ่อยแบบโต้งๆแบบนั้นนะครับแต่มันคือการทำตัวให้น่าดึงดูดและ friendly และคนอยากเข้าหาเรา นะครับวิธีฝึกนะคุณอาจจะต้องไปฝึกไป flirt หรือว่าอาจจะต้องไปเดทกับคนที่อาจจะเราไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้นะฮะเพื่อไปลอง make friend กับเขากับเพศตรงข้ามดู ถ้าคุณฝึกไปหลายๆทีแล้วคุณจะเริ่มเก่งขึ้น ถ้าเป็นในทาง clubgig เรามีตำราชื่อคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible 9 คลาส 9 ชั่วโมงทักเข้ามารับประกันว่าคุณจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งที่มีเสน่ห์อย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน ลองเอาไปทำตามดูตามนี้นะครับอันนี้คือข้อที่3 flirt ไปแล้วนะข้อที่4ครับเขาบอกว่า apply the standard นะครับ apply ไปที่ไหนนะครับกลับมาที่ตัวเองด้วย สิ่งที่คุณหากับสิ่งที่คุณเป็น match กันอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครพูดจาว่ายกย่องใครหรือดูถูกใคร แต่บางทีเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเราด้วยว่าสิ่งที่เราหาเนี่ยมันเหมาะกับเราไหม เราอยากจะหาโอ้โหเจ้าชายในฝันสุดๆเลยนะครับแต่คุณก็ ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงในฝันขนาดนั้นยังแบบว่าเขาเรียกว่าขี้หึงขี้เวียงวิกไอ้จิกวีนโทรตามวันละ20 30 รอบแต่ฉันอยากได้คนรวยล้นฟ้าแต่ฉันอยากได้คนหล่อยิ่งกว่าดาราอะไรแบบนี้ standard มันไม่มิดกันดังนั้นบางทีมันต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราด้วยแล้วไม่ได้บอกว่าตัวเราเป็นอย่างนี้เราต้องไปหาอะไรที่มันเหมาะกับตลาดล่างๆหรืออะไรแบบนี้นะเราต้องพัฒนาตัวเองเราขึ้นมาด้วยเรื่องแบบนี้มันไม่ยากและมันเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยในชีวิตนะครับการพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นเมื่อไหร่ที่เราลอยสูงขึ้นก็เหมือนเรายืนบนยอดเขาเวลาเรามองลงเราจะเห็นอะไรกว้างขึ้นและเมื่อไหร่ที่เราลอยสูงขึ้นคนที่เราเจอมันก็จะเป็นคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกันดังนั้นตรงนี้ควรพัฒนาตัวเองตามไปด้วยและข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ love is compromise ความรักนี่มันต้องเขาใช้ว่ามีความหยวนนะมันไม่มีทางที่เราจะได้อะไร 100% หรอกแล้วก็มันก็ไม่มีทางที่เขาจะได้อะไร 100% สองคนต้องมีโลกของคุณโลกของผมโลกของเรานะครับแล้วก็มาอยู่ด้วยตรงกลางและหาจุด compromise ตรงนี้ให้เจออะไรก็ตามที่มันไม่คอขาดบาดตายอย่าทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องนะครับคนเรานี่เก่งมากทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องในความรักเนี่ยกันทุกคนจนได้อะไรที่มันไม่คอขาดบาดตายบางทีหยวนๆข้ามๆไปเถอะแล้วชีวิตรักจะสบายกว่านี้ลองจำ5ข้อนี้ไว้แล้วเดี๋ยวความรักคุณจะง่ายขึ้นอีกเยอะ